ขอรูปได้ขอปัญหาปากคอกนั่นแหละซึ่งมีอยู่กับทุกคน ว่าโลกหน้ามีไหมเพราะโลกโลกหน้าก็บผู้ไปสู่โลกหน้าโลกหลังอะไรมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของใครเป็นเรื่องของทุกคน,นเขาถาม่ังนั้นเราก็ได้ตอบเขาถามเขาเมื่อวานนี่มีไหม แล้วเมื่อเช้านี้มีไหมปัจจุบันนบัตน,นี้มีไหมแล้วตอนบ่ายตอนเย็นและคืนวันนี้ก็มีไหมถามไปเขาก็ยอมรับว่ามีแล้ววันพรุ่งนี้จะมีไหมมันมาเือนเด,ดือนนี้เดือนหน้าปีนี้ปีหน้าต่อไปจะมีไหม มันเคยมีมาแล้วเนี่ยมันจําได้มันก็พอเดาไปได้ถึงยังเรื่องยังไม่มาก็ตามก็เอาสิ่งที่จําได้แล้วไปเทียบเคียงกันถ้าเป็นสิ่งที่เคยมีเคยเป็นมาแล้วครั้างหน้าจะต้องเป็นไปตามนี้ดังที่เคยเป็นมาเช่นเมื่อวานนี้มีมาแล้ววันนี้ก็มีมันก็เคยผ่านมาอย่างนี้เป็นลําดับเราจําได้เราไม่ลืมแล้วตอนบ่ายตอนค่ำตอนกลางคืนตอนหืบบันบัน,บนพุ้นนี่ขาว เราก็เคยเคยเทียบมาแล้วตั้งแต่เรื่องที่มันเป็นมาอย่างนั้นผ่านมาซึ่งไม่มีอะไรผิดกันพอยอมรับกันว่ามีนี่ก็คือความหลงเรื่องของตัวเองแค่เรื่องเดียวเท่านั้นมันจึงเป็นเรื่องใหญ่โตโลกหน้ามีไหมคนตายแล้วจะได้เกิดไหมนั่นมันเป็นคู่กันพอผู้เกิดผู้ตายอยู่นี้ก็คือใครเนี่ยก็คือเรานั่นเองที่เกิดที่ตายอยู่ ตลอดมามาโลกนี้ไปโลกหน้าก็คือเราโลกหลังคือโลกผ่านมาแล้วก็คือเราจะเป็นใครถ้าไม่ใช่สัตว์โลกผู้เป็นนักท่องเที่ยวนี้เทีี่ยวน้ไม่มีใครเป็นผู้แบกหามปัญหาเหล่านี้เนี่ยโทษแห่งความหลงความจําไม่ได้มันมาแสดงอยู่กับตัวของเราแต่เรายังจะจับสาเหตุทองมันไม่ได้เป็นมาเพราะเหตุอะไรสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วมันก็จําไม่ได้ ในเรื่องของตัวเลยหมุนตัวเองนักชาติจะไปทางไหนความหลงตัวเองจึงเป็นเรื่องยุ่งยากอยู่ไม่น,อน้อยหลงสิ่งอื่นนั้นค่อยนั้งชั่วไอ้หลงตัวเองนี่มันเป็นปัญหาผลมันก็จะท้อนกลับมาหาตัวเองไม่ไปที่อื่นพ,พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้คลี่คลายเรื่องของตัวเองการจะไปคลี่คลายเรื่องของตัวเองด้วยวิธีอื่นใดไม่สําเร็จนอกจากเรื่อง จะทำคุณงามความดีเข้ามาเริ่มดับเป็นเครื่องสนับสนุนด้นเข้ามาสู่จิตตภาวนาเพื่อจะคลี่คลายดูเรื่องตัวเองเรื่องตัวเองคือเรื่องคืออะไรก็คือเรื่องของใจใจเป็นผู้แสดงก่อเหตุก่อผลอยู่ตลอดเวลาทั้งความสุขความทุกข์ความยุ่งเหยิงวุ่นวายส่วนมากเป็นอย่างนี้ไม,ไม,ไม่ไม่เป็นความดีถ้าไม่ใช้ความบังคับบัญชาในทางที่ดี มันจะมีแต่ความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้นมาจากความพุ่งสร้างบุนวายยิดสายแสบไปในแนงแน่ต่างๆโดยหาเหตุหาสาระไม่ได้แต่ผลที่จะพึงได้รับนั้นมันเป็นสาระสําคัญอันหนึ่งที่จะให้เราเกิดความกระตุกระเทือนได้คือเป็นเรื่องยากเรื่องหนักความหลงตัวเองพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนให้ดูตัวเรื่องคือดูดูตัวใจ ที่แรกยังไม่เข้าใจก็ต้องบอกวิธีเอาอย่างนี้ซะก่อนนะท่านสอนให้ภาวน,นานำทำบทใดก็ตามมาเป็นเครื่องบริกรรมเพื่อให้จิตตัวหาห,าหลักยึดไม่ได้วุ่นวายหาแต่หลักแต่เกณฑ์แต่หาหลักเกณฑ์ไม่ได้กลายเป็นเรื่องความเหล้วไหลไปหมดทั้งวันทั้งคืนดูเดินดน,ดน,นั่งนอนตลอดพบตลอดชาติมีแต่ความเล้วไหลทั้งทั้ง,ท,งที่สะ,สะแสวงหาคิดมาวุ่นขุนมัวไปหมด มันไม่มีสาระที่จะยึดท่านจึงสอนให้หยึดสาระทำเช่นให้สอนสอนให้ภาวนาพุทโธหรืออัติเจสาโลมาอะไรก็แล้วแต่นี่คือสาระ <c oughs> เพื่อจะให้จิตที่ส่งไปที่ต่างๆวุ่นไปหมดทั้งวันทนะั้งคืนนั้นได้เกาะกับอารมณ์นั้นและรวมกระแสะของตัว รวมความสนใจเข้ามาอยู่ในจุดเดียวความรู้ก็จะรวมตัวเข้ามาสู่จุดนั้นจุดนั้นจึงเป็นที่รวมแห่งความรู้คือจิตกระแสแห่งความรู้ทั้งหมดจะรวมตัวเข้ามาสู่อารมณ์แห่งธรรมที่บริกรรมหรือภาวนาอยู่ได้อยู่ด้วยความสนใจด้วยความมีสตินั้นแล้วก็ปรากฏขึ้นมาเป็นความสงบพอปรากฏจิตเป็นปรากฏเป็นความสงบขึ้นมา เราก็พอทราบได้ว่าความสงบนี้เป็นหลักอันหนึ่งหรือเป็นที่ยึดของจิตอันหนึ่งความที่จิตปรากฏเป็นที่ยึดของตนหรือเป็นหลักเป็นเกณฑ์ขึ้นมาได้เพราะอะไรนก็เพราะบทธรรมเป็นเครื่องเกาะของจิตในเมื่อเราเห็นคุณของสารธรรมที่ปรากฏขึ้นเป็นความสงบเช่นนี้เราในขณะเดียวกันเราก็เห็นโทษ่างความ พุ่งสร้างวุ่นวายของจิตที่หาหลักจิตมาได้แล้วก่อความเดือดร้อนวุ่นวายให้แก่ตัวในขณะเดียวกันนี่เป็นขั้นหนึง่งที่ท่านสอนให้รู้เรื่องของจิตในขั้นนี้ก่อนแล้พยายามทําจิตให้มีความสงบแน่วแน่ลงไปโดยลําดับด้วยบทธรรมดังที่กล่าวมานี้จเจริญแนวจเจริญเน่าจนมีความชำนิชำนาญ ระทั่งจิตได้รับความสงบได้ตามความต้องการเป็นความจำนานในการภาวนาเพื่อความสงบจิตพอจิตรวมเป็นตนเป็นตัวเข้ามาปรากฏเป็นความมูเด่นขึ้นมาแล้วนั่นแหละในขณะเดียวกันก็เป็นอันว่ารวมที่เลสเข้ามาสู่จุดเดียวเพื่อเห็นได้ชัด กิเลสที่เป็นไปตามกระแสของจิตพุ่งสร้างไปในแง่ต่างๆจนกระทั่งคำานึงคำนวณไม่ได้นั้นเราไม่สามารถที่จะยึดจะจับตัวของมันได้ว่าอะไรเป็นกิเลสอะไรไม่เป็นกิเลสแต่เมื่อจิตที่พาให้เป็นกิเลสเพราะอันหนึ่งเป็นเครื่องบังคับจิตนั้นได้แก่กิเลสมันสงบตัวเข้ามาเมื่อจิตสงบตัวเข้ามากิเลสก็สงบตัวเข้ามา เมื่อกิตเป็นชิ้นเป็นอันเป็นจุดเป็นหมายพอเข้าใจชัดเรื่องของกิเลสก็เข้ามาในสุดก็เข้ามาสู่วงแคบคือในจุดเดียวกันท่านจึงสอนให้วิจารณาทางด้านปัญญาที่นี่คลี่คลายดูมัดอันนี้หรือก้อนอันนี้มันไป ว่ามันไปสนใจกับอะไรในขณะที่มันไม่สงบมันไปยุ่งกับเรื่องอะไรบ้างน่นทีนี้ในขณะที่สงบเป็นอย่างนี้ไม่ก่อควรตัวเองขณะที่ไม่สงบไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างมีรูปเสียงกินนรดเป็นต้นมันก็ต้องไปตรงนั้นจิตมันหนักในอารมณ์อะไรนี่เราพอทราบได้เมื่อจิตก็มีความสงบหเห็นจิต แสดงตัวออกไปเกี่ยวข้องกับอารมณ์อันใดก็เป็นอันว่าทราบกันที่นี่ร่องรอยของจิตก็พอมองเห็นได้เพราะจิตเคยสงบตรอยความตัวออกไปก็ทราบท่านจึงสอนให้พิจารณาคลี่คลายทั้งสิ่งที่จิตไปเกี่ยวข้องนั้นคืออะไรให้เห็นอย่างชัดเจนรูปรูปอะไรไปเกี่ยวข้องกับรูปนั้นเพราะเหตุใดร ดูรูปขยายรูปแยกส่วนแบ่งส่วนรูปนั้นให้เห็นชัดเจนตามความจริงของมันเมื่อเราได้แยกแยะส่วนรูปจะเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ให้เห็นตามความรจริงของมันแล้วในขณะเดียวกันก็จะได้เห็นความเหลวไหลของจิตที่ไปยึดมัน่นถือมั่นสัมพันธ์ต่างๆโดยหาสาเหตุอะไรไม่ได้หับมุ่งความจริงไม่ได้เพราะพิจนารณาอันนั้นแล้วไม่มีอะไร มีจะเป็นความสําคัญของจิตไปหมา,อาตอัตห่ในขณะเดียวกันก็ทําให้เห็นโทษแห่งความไปสําคัญนั้นหมายความยมั่นถือมั่นของจิตในในขณะนั้นด้วยเมื่อพิจารณาหลายครั้งหลายหนเข้าไปมันก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทั้งรูปหรือเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสทั้งอาการของจิตที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นให้เห็นชัดเจนขึ้นโดยลําดับเช่นเดียวกัน จนกระทั่งรู้แจ้งเห็นชัดด้วยปัญญาที่ลี่คลายอยู่โดยสม่ำเสมอทั้งภายนอกรู้แจ้งเห็นชัดทั้งอาการของกิตที่ไปเกี่ยวข้องนั้นเพราะเหตุนั้นเห็นนั้นเห็นนั้นนั่นแต่ก่อนไม่ทราบว่ามันเกี่ยวขอ้องเพราะเหตุอะไรนี้ก็ทราบชัดไปเกี่ยวข้องเพราะเหตุน,นั้นนั้นก็คือเพราะหลงอันนั้นเพราะความต้องัญผิดอย่างนั้นอย่างนั้นทีเมื่อพิจารณาตามความจริงเห็นตาม,ามจริง ในสิ่งภายนอกแล้วเราก็ทราบชาัดว่าจิตมันไปสําคัญเป็นอย่างนั้นนั้นมันจึงเกิดอุปทานความมั่นถือมัน่นความรักความถังขึ้นมาเป็นที่เหลืสเพิ่มขึ้นไปอีกก็ทราบทั้งความเลวหลาของจิตจิตเมื่อทราบว่าตนเลวหลาแล้วมันก็ถอนตัวเข้ามาพอจะฝืนปิดไปยึดมัน่นถือมั่นก็ปัญญาก็แพงทะลุไปหมดแล้วไปยึดมัน่นถือมัน่นหาอะไรก็ได้พิจารณาแล้วทราบชาัดแล้วว่าคือสิ่งนั้นเป็นนั้นอันนั้นเป็นนั้น นีนะ่วิธีคลี่คลายกองปัญหาใหญ่ที่รวมแล้วเป็นผลกองทุกภายใจท่นานสอนให้คลี่คลายอย่างนี้เมื่อคลี่คลายอย่างนั้นอยู่โดยสม่ำเสมอไม่ลดไม่ละจนเข้าใจแจม่มแจ้งชัดเจนแล้วไม่ต้องบอกให้ปล่อยจิตรู้แล้วกิดลตต่อยเองจิดที่ยึดคือจิตไม่รู้เมื่อรู้เต็มเต็ม หัวใจแล้วต้องปล่อยเต็มเต็มตัวทีเดียวปล่อยอยังไม่มีอะไรเสียดายเข้ามาความกังวลทั้งหลายที่กิจเคยวุ่นวายนั้นมันก็หายไปเองเพราะปัญญาสอดส่องเมาทลุให้เห็นแจ้งเห็นชัดไปหมดแล้วความแปรารจะไปงมอะไรอีกนะปัญหาของหัวใจมันก็แคบเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องต่างๆภายนอกมันก็หมดไปหมดไปนี่ มันก็เข้าทํานองที่เคยเทศนั่นเองแล้วก็มาคลี่คลายดูขณะจิตที่แยบออกไปในเรื่องอะไรบ้างในขณะเดียวกันมันแยบออกไปจากที่ไหน,นพอสติปัญญาทันมันแยบออกขณะนั้นมันก็ดับในขณะนั้นไม่ถึงกับต้องเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมาเพราะสติทันปัญญาทันค่อยตีค่อยต้อนค่อยปราบปรามกันอยู่เสมอ แล้วขยับเข้าไปตามน่องรอยมันเข้าไปไอ้ลูกเต้าหลานเลน้ของกิเลสมันออกมาจากไหนอืตั้งแต่สัตว์ต่างๆมันยังมีพ่อมีแม่แล้วกิเลนี่พ่อแม่ของมันคืออะไรมันมาจากไหนปรุงแล้วปรุงเล่าคิดแล้วคิดเล่าสําคัญมันหมาอยู่ไม่หยุดไม่ถอยปรุงก็ปรุงขึ้นที่จิตไม่ปรุงขึ้นที่อื่นตามเข้าไปโดยลําดับลํานับนี่คือค้นดูเรื่องของจิต จนกระทั่งทราบว่าจิตนี้ได้ขาดกับสิ่งใดแล้วและยังอันใดที่มีความสัมผัสมีความสนใจที่อยากรู้อยากเห็นอยู่เวลานี้จิตก็ตามเชื้อนี้เข้าไปกิิเลสกก็แคบขึ้นพรา ตัดสะพานหมดที่จะไปสืบต่อกับตูก้กับเสียงกับกลิ่นกับรดเครื่อมสัมผัสทั่วโลกอินแดีหายสงสัยไปหมดเท่าเหมือนกับโลกไม่มีเหลือแต่ความรู้ที่ปรุงอยู่ยิบแยบย,บยิบแยบอยู่ภายในจิตนี่ตัวขนองก็อยู่ที่นี่ตัวปรุงตัวแต่งตัวดิ้นโดนกระวนกระวายก็มีอยู่ที่นี่แต่ก่อนดิ้นไปไหนก็ไม่ทราบทราบแต่ว่าผลที่ปรากฏขึ้นมานั้น ไม่เป็นที่พึงพอใจทุกระยะไปเรียกว่ามีแต่ความทุกข์ซึ่งโลกไม่ต้องการทั้งนั้นเราเองก็แบกกองทุกข์แต่หาทางออกไม่ได้เพราะไม่ทราบเงื่อนแก่เงื่อนไขกันให้พอทราบแล้วเรื่องเหล่านี้มันก็ไม่มีมันก็ยิ่งเห็นชัดที่จิตแสดงเป็นตัวละครเป็นตัวเรื่องตัวราวอยู่ภายในตัวเองที่หาที่ยึดที่เกาะอะไรไม่ได้แต่ก็แสดงอยู่ภายในตัวเพราะเหตุอะไรจริงไม่ยึดไม่เกาะก็เพราะเข้าใจแล้วจะไปยึดไปเกาะ เรื่องมันก็มีแต่ยุดยักยุย่ยากอยู่ภายในจิตมียิ่งเห็นได้ชัดนาหนดเข้าไปพิจารณาเข้าไปคุ้ยเฉี่ยบขุดคน้นด้วยสติด้วยปัญญารอบตัวอยู่ทุกขณะนะไม่ว่าทุกเอียบทแลถึงกลายเป็นทุกขณะที่จิตกระเพื่อมตัวออกมารู้ทั้งขณะที่กระเพื่อมรู้ทั้งขณะที่ดับไป เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นจากขณะที่ปรุงที่แต่งทั้งคันหมายเลยไม่มีเพราะตามทันพอกระเพื่อมก็รู้รู้แล้วดับเรื่องราวไม่เกิดเกิดขึ้นมาขณะนั้นดับดับดับไม่แตกหินแตกก้านออกไปไหนเพราะตัดสะพานหมดแล้วเรื่องภายนอกด้วยปัญญาต่อไปก็เมื่อสติป,ปัญญาได้ค้นคว้าอยู่ อย่างไม่ลดละทอ้อถอยด้วยความสนใจอยากรู้อยากเห็นสิ่งที่เป็นภัยสิ่งที่ก่อให้ก่อกําเนิดเกิดเป็นจัดเป็นบุคคลท่องเที่ยวในวัฏสงสารคือตัวใดแน่อะไรเป็นสาเหตุแน่อยู่ที่ไหนเวลานี้มีอย่างว่าคุ้ยเขีย่ยขุดค้นลงไปด้วยปัญญาก็ไม่พ้นที่จะรู้จะเห็นตัวเหตุอันสําคัญที่ก่อกองทุกข์ให้สัมโลก เรื่องกเกลเอตที่แทรกอยู่ภายในจิตอันอย่างลึกลักนั่นแหละที่นี้เปิดเผยตัวขึ้นมาแล้วเพราะไม่มีที่หลบซ่อนรูปเสียงกินนรดเครื่องส้มผัดซึ่งเป็นที่หลบซ่อนแต่ก่อนไม่มีได้ตัดสะพานหมดแล้วก็มาหลบซ่อนอยู่ที่จิตท่านเองถือจิตเป็นที่หลบซ่อนค้นคว้าลงไปที่จิตจนแหลกกระจายไปหมดไม่มีอะไรเหลือเหมือนกับสภาวธรรมทั่วๆไปที่เคยได้พิจารณาโดยทางปัญญาอันนี้ก็พิจารณาแบบนั้นเหมือนกัน สุดท้ายกิเลสก็แตกกระจายอาอกจากกันทีนี้เราจะไม่ทราบได้ยังไงว่าตัวไหนเป็นตัวก่อเหตุให้เกิดในภพนั้นภพนี้จะเกิดที่ไหนบ้างเกิดที่ไหนบ้างไม่สําคัญสําคัญแต่ตัวนี้เป็นตัวเกิดอย่างแน่นอนแลวบัดนี้ได้ทําลายความเกิดซึ่งเป็นเชื้อสาคัญอยู่ภายในจิตน,นี้ออกโดยสิ้นเชิงแล้วไม่มีอันใดท,ที่จะต่อกันต่อไปแล้วนะัตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทราบได้อย่างชัดเจนภายในปิดนี่แหละที่ว่าโลกหน้ามีไหมหรือไม่มีตัวนี้เองเป็นผู้จองโลกหน้าตัวนี้เองเป็นผู้เคยจองโลกที่ผ่านมาแล้วก็คือตัวนี้เองเป็นตัวที่เคยเกิดเคยตายซ้ำๆซากๆไม่หยุดไม่ถอยจนไม่สามารถจําเรื่องความเกิดความตายความทุกข์ความลําบากของตนในพบน้อยพกใหญ่ได้คือตัวนี้ทีนี้ประมวล เข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่จิตด,ดวงเดียวรวมกันที่นี่ทำลายกันที่นี่พอทำลายกันเสร็จเิ้นลงไปโดยมีเหลือแล้วปัญหาเรื่องเกิดเรื่องตายเรื่องความทุกข์ความลําบากอันเป็นสาเหตุมาจากความเกิดความตายนี่ไม่มีเนี่ยรู้เลยอย่างชัดๆใดท้เรื่องว่าโลกหน้ามีไหมนันก็หมดปัญหาโลกที่เคยผ่านมาแล้วก็ละมาแล้วโลกหน้าที่จะไปข้างหน้าก็ตัดสะพานไว้แล้ว,ลวไปไม่ได้ขาดกระเด็นลงไปหมดปัจจุบันก็รู้เท่า ไม่มีอนใดเหลืออยู่ภายในจิตนั่นเลยขึ้นชื่อว่าสมมตุติแม้ละเอียดนี่เป็นจิตที่หมดปัญหาแก้ปัญหาของจิตแก้แก้ที่ตรงนี้เมื่อแก้ที่ตรงนี้แล้วไม่มีปัญหาอะไรกับโลกจะก,กว้างแสงกว้างขนาดไหนกีจักรวาลก็ตามอันนั้นมันเป็นเรื่องอันหนึ่งต่างหากของเขาเรื่องสําคัญที่ทํากรรมก็ตกองเพือนแก่ตนอยู่โดยสม่ําเสมอไม่ลดละ จกนกระทั่งปัจจุบันและจะเป็นไปทั้งหน้าก็คือเรื่องของจิตตัวมีภัยฝังจมอยู่ภายในตัวเองนี้เท่านั้นเมื่อแจ๊ภัยอันนี้ออกพิษออกนี้ออกหมดแล้วมันไม่มีอะไรเป็นพิษเป็นภยัยเรื่องโลกหนานโลกหลังจะมีหรือไม่มีมันหมดความสนใจที่จะไปคิดเพราะทราบแล้วว่าตัวนี้หมดปัญหาที่จะไปก่อนให้โลกไหนอีกแล้วน เนี่ยการเรียนการแก้ปัญหาตัวเองแก้ลงที่ตรงนี้พระพุทธเจ้าก็แก้ที่ตรงนี้สาวกอราหารันท่านแก้ที่ตรงนี้รู้กันที่ตรงนี้ตัดได้ขาดโดยสิ้นเชิงที่ตรงนี้ได้ประกาศองค์ศรราสดาขึ้นมาว่าเป็นผู้สิ้นแล้วจากทุกหรือเป็นศรราสตาเอกของโลกก็ประกาศขึ้นมาจากความหมดเรื่องอันนี้เองการเรียนโลกจบก็เรียนจบที่ปิดโลกคือมูสัตวสัตตะแปลว่าผู้คล้องคล้องอยู่ที่ปิด ตัดขาดกันตรงนี้เรียนรู้กันที่นี่นาวอกอาราธะหันก็เรียนรู้กันที่อย่างเต็มใจหมดปัญหาท่านเหล่านี้เป็นผู้แก้ปัญหาตกอย่างไม่มีสิ่งใดเหลือหรอเลยพวกเราเป็นผู้รับเหมาในกองทุกเป็นผู้รับเหมาในปัญหาแต่ไม่ยอมแก้ปัญหามีแต่กวาต้อนเข้ามารับอยู่ตลอดเวลาความทุกข์จงเต็มที่ที่หัวใจ อะไรๆก็ไม่เท่าเพราะไม่หนักเท่าหัวใจที่แบกกองทุกแบกอยู่ที่หัวใจเพราะเรียนไม่จบแบกบแต่ทุกเพราะความรุ่มความหลงเมื่อวิ่ชาคือความรู้ได้ปรากฏขึ้นแล้วทําลายสิ่งที่เป็นภายี้ทั้งหมดออกจากจิตใจชื่อว่าเป็นผู้เรียนจบแล้วคำว่าไตรภพการมาภพรูปภพก็พหมดมันอยู่ที่ใจกามาภพก็คือจิตใจที่ประกอบด้วยสิ่งนั้นรูปภพ รู้ว่าพบก็สมมุติสิ่งนั้นๆอยู่ในสามพบนี้ฝังอยู่ภายในจิตใจเมื่อใจได้ถอดถอนสิ่งเหล่านี้ออกหมดก็เป็นอันว่าหมดปัญหานี่แก้ปัญหาแก้ที่ตรงนี้โลกนี้โลกหน้าอยู่ที่นี่เป็นผู้ที่จะก้าวไปโลกไหนๆก็คือผู้นี้จะก้าวไปรับทุกข์มากน้อยก็คือผู้นี้คือตัวกงจักรที่มีอยู่ภายในจิตใจไม่้อยู่ในที่อื่นใด พระพุทธเจ้าท่านสื่สอนลงที่จุดถูกต้องเหมาะสมที่สุดคือใจอันเป็นตัวการสำคัญสิ่งที่กรามาเหล่านี้มีอยู่กับใครถ้ามันมีอยู่กับเราทุกๆคนนี้แล้วการแก้ถ้ามาแก้ตรงนี้เราไปแก้ที่ไหนกันเราจำเป็นเราจะต้องไปถามโลกไหนไหนผู้ที่จะไปสู่โลกสู่กองฟืนกอง,กองไฟก็คือใจตรงนี้ ถ้ามาแก้ตรงนี้ก็ไม่พ้นที่จะไปโดนกองไฟคือความทุกข์ร้อนถ้าแก้ตรงนี้แล้วออไม่มีปัญหาอ,อไฟอยู่ที่ไหนไม่มีปัญหาเมื่อรักษาตัวได้แล้วเนี่ยมันก็มีเท่านั้นนี่เป็นโรคที่หนักมากสำหรับมวลสัตว์โลกทั้งหลายไม่ปัญหาอะไรเกิดขึ้นกว่ามากจะขึ้นตรงนี้ าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วศูนะโลกหน้ามีไหมนรกมีไหมสวรรค์มีไหมวันนี้ก็ถามว่นนานรกสวรรค์มีไหมแล้วก็ขี้เกียจจะตอบันไม่ทรา,าจ,จะตอบอะไรพอผู้แบบนรกสวรรค์ก็คือหัวใจก็คือมีอยู่กับทุกคนแล้วจะตอบไปให้เสียเวลามเวลาทาไมแก่ตัวตัวเหตุที่จะไปนรกไปสวรรค์นี่สิแก่เหตุหรือบ,บำรุงเหตุ ในทางที่ดีแก้เหตุในทางที่ชั่วเสียทำว่าทุกมันก็ไม่มีถ้าแก้ถูกจุดแล้วมันจะผิดไปไหนเพราะสวค้าทาสอนให้แก่ที่ถูกที่จุดไม่มีผิดไงทมนิยานี้ก็ททาก็นําผู้ที่ติดความทุกข์ร้อนด้วยอํานาจแห่งความรุ่หงหลงด้วยสวค้าธรรมนั้นอยู่แล้ว แก้ที่ตรงไหนถ้าไม่แก้ที่จิดปัญหาอันใหญ่โตก็มีอยู่ที่จิดที่เท่านั้นความรู้อันนี้แหละหยาบก็คือความรู้อันนี้ละเอียดก็คือความรู้อันนี้ทําให้คนหยาบทําให้คนละเอียดก็คือความรู้อันนี้เพราะที่ลสเียดเป็นเครื่องหนุนหลังทําให้ละเอียดก็เพราะความดีเป็นเครื่องหนุน ละเอียดไปจนกระทั่งสุดละเอียดแล้วก็สุดสมยุติลงด้วยความพ้นทุกข์ไม่มีเชื่อสือต่ออีกต่อไปมันก็มีอยู่ปัญหาที่เขาถาม,มนี่แหละการแก้วความขี้เกียจจะแก้วิธีไหนนะถ้าจะเอาความขี้เกียจไปแก้วความขี้เกียจเนี่ยมันก็เหมือนคนนั้นตายนั่นไง ความขี้เกียจมันอ่อนไปหมดมันเหมือนคนจะตายอยู่แล้วจะเอาความขี้เกียจไปแก้อนอนซะดีนะผมันก็ตายแล้วนะั่นตายอยู่บนหมอนห็นว่างไงตื่นแล้วก็มายอมลุกเพราะความขี้เกียจมันเหยียบย่าทําราญมันบังคับไว้ให้ลุกนี่นั่นถ้าเอาความขี้เกียจไปแก้มันก็เป็นอย่างนั้นถ้าเอาความขยันมันเพียรเข้าไปแก้ก็ลูกปุป๊บปั๊บขึ้นมาสู้กันการที่มีการต่อสู้มันก็ต้องมีหวังชนะจนได้ ถ้ายอมหมอบราบไปเลยมันก็มีแต่แพ้ท่าเดียวหรือจะเรียกว่าแพ้หรืออะไรก็ไม่ทราบก, mm. ก็ไม่มีทางต่อสู้จะว่าแพ้อย่างไรได้ถ้ามีทางต่อสู้สู้เขาไม่ได้ก็พอจะว่าแพ้คนนี้แพ้คนนั้นชน,นะแต่นี่หาทางต่อสู้ไม่ได้เลยไม่มีทางต่อสู้ไม่ต่อสู้เลยไม่สนใจต่อสู้เลยยอมราบเอาอย่างเดียวยนี่จะว่าไงถ้าไม่ว่าบอยกลาเงเรือนของกิเลสจะว่าอะไรมันก็บอย,อยนั่นแนี้ จะเอาันี้ไปแก้กิเลสมันก็เป็นเสริมรกิเลสใช่ไหมมันเต็มหัวใจแล้วจะเสริมให้มันมากอะไรอีกจะไปไว้ที่ตรงไหนใจก็มีดวงเดียวนอกจากจะแก้มันออกด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยความอุตสาห์พยายามโดยทางเหตุทางผลเราคิดรอบแล้วยากลำบากเราก็สู้เหมือนยังถอดหัวน้ําออกจากเท้าของเราเจ็บก็ต้องทนถอดถ้าเราจะยอมให้มันปักจมอยู่นั้นมันก็จะเน่าเฟะไปหมด ทั้งเท้าแล้วไปไม่ได้เลยเสียจนกระทั่งเท้าไปหมดเพราะฉะนั้นเหตุผลมีอยู่อย่างเดียวว่าต้องถอนมันออกให้ได้เจ็บขนาดไหนต้องยอมถอนต้องทนนี่เหตุผลทุกก็ต้องยอมรับเมื่อถอนหัวน้ําออกแล้วมันก็หมดพิษใส่ย,ยางไปมันก็หายไม่มีทางกําเริบต่อไปเหมือนกับที่หัวน้ามันจมอยู่ในนั้นี่ยอันนี้ก่เลยก,ก็คือหัวน้ําเราดีๆนี่เอง แล้จะยอมันอยู่ตลอดเวลามันก็ฝังจมนั่นแหละเน่าเฟะอยู่ในวัตัตุทุกฝ่ายนี่เลยจะว่าไงเราต้องการหรือเปล่าเป็นคนเน่าเฟะทำไมต้องการสู้ทึงนีาไมต้องการก็สู้เมื่อสู้แล้วต้องมีทางชนจะจนได้ถึงจะแพ้มากี่ครั้งก็าตามมีทางชนะในครั้งหนึ่งจนได้ พอชนะครั้งนี้ต่อไปก็ชนะเรื่อยๆแล้วชนะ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 เรื่อยไปเลยจนกระทั่งไม่มีอะไรจะมาให้เราต่อสู้มันหมดประตูสู้ล้วชนะชนะอะไรชนะความขี้เกียดด้วยความขยันแล้วก็พ้นจากทุกนี่แหละการแก้ปัญหาเรื่องความเกิดตายมีแก้ที่ดวงใจ มีจุดนี้เท่านั้นเป็นจุดที่ควรแก้ที่จุดเป็นจุดที่เหมาะสมอย่างยิง่งเป็นจุดที่ถูกต้องในการแก้แก้ที่ตรงนี้แก้ที่อื่นไม่ไม่มีทางแต่สําคัญมันหมายไปตั้งกับต่างกันก็แบกปัญหาปากเกิดพาตาพาทุกพาลำบากอย่างนั้นแหละบาทุกนี้ไม่มีบาปบุญมีนี้ก็สเสวยวกันอยู่ทุกคนเนี่ยคำว่าบาปก,ก็คือความเศร้าหมองความทุกข์เนี่ยคำว่าบุญก็คือความสุข พว่าไงมันจะมีอยู่ในหัวใจในกายของคนทุกคนแล้วปฏิเสธกันไปไหนนั่นเป็นชื่อว่าบาเนะ่ชื่อบุญนะชื่อความสุขนั่นแหละถ้าให้ชื่อว่าบุญความทุกข์นั่นแหละที่ให้ชื่อว่าบาผลของบาผลของความชั่วนันก็มีอยู่ด้วยกันแล้วจะไปหาที่ไหนอีกนรลกด้วยไหมทะรลกก็ะามเถอะถ้ามันทุกข์เราอยู่เต็มหัวใจแล้วใครอยากจะมาเกิดน,นี่มันรู้อยู่อย่างนี้จะไป ถามถึงหนึ่งนโลกนั้นเรกที่ไหนอีกมันเผาที่ที่ตรงไหนมันก็ร้อนเช่นอย่าง,งไฟจี้เราเนี่ยขี้เขาคงไหนก็จี้เขาสิมันต้องร้อนเหมือนกันหมดแต่ว่านรกหรือไม่านรกก็ตามใครก็ไม่ต้องการเพราะความทุกข์อันนี้รู้อยู่กับตัวเพียงไฟจี้ก็ยังรู้แล้วเราจะไปหานรกที่ไหนอีกให้ร้อนยิ่งกว่าไฟนี้นะความสุขก็รู้อยู่กับตัวแต่หาสวรรค์ที่ไหนให้มันเจอแต่นะหะเจอความสุข ซึ่งเกิดขึ้นจากการปฏิบัติธรรมแต่เพ่อยังยิ่งความสุขทางใจนับตั้งแต่ความสงบเงย็นใจขึ้นไปเดิมหนักจนกระทั่งตั้งหลักตั้งฐานทองจิตได้แน่นหนามันคงภารกิจใจแน่ใจในตัวเองอยิ่งกว่านั้นเอาให้หลุดพ้นไปจะไปถามมาที่ไหนสว์น,นีผพานไม่จําเป็นต้องถามเรารู้อยู่กับใจของเราเราเป็นเจ้าของอยู่แล้วเห็นชัดๆคลองกันอยู่แล้วเวลานี้จะไปหาที่ไหนอีกชื่อมที่ไหนเงา อได้ตัวแล้วก็อยู่กับตัวนี่มีเท่านั้นพระมังบุิเจ้าไม่จะหลอกคนให้ยู่นั่นคำนี้นเอาตัวกินที่ตรงนี้อะไรละการจะกนสํนาสเห็นไม่สมควร